มีอะไรบ้าง
มีเบบี้
อย่าบอกเอออย่าบอกอย่าตาดิหลับตาดิ อยู่เหมือนตัวนั้นเลยเดี๋ยวดูดูนี่อ่า
แล้วก็มีภาพ
โอเคคุ้มไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องน้อง
วันนี้พบกับช่องน้องต้นข้าว
น้องต้นน้ำนะคะวันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม
ของ วงเล็บของน้องวงเล็บ
ของน้องคนเดียวเลยเหรอหนูไม่เอาเหรอ
Baby Three
มีอะไรบ้าง
มี baby three มีสอง
ไหน ไหนดูที่กล่อง
มีสอง
มีตัวไหนลุ้นบ้าง
เอ้ยเอ้ย
มีกี่สี
อีกกี่สีไม่รู้
นับดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็
secret สองตัว
ซีเกตสองตัวแล้วก็อีกกล่องนึง
ตีมัน
ซีมอนเหรอ
คิมอน
หันดิ
kimmon
kimmon หันมา มีกี่ตัวหก secret สองเหมือนกันมีอะไรบ้าง
ตัวนี้น่ารักมาก
จริงเหรอ
ใช่
แล้วตัวนี้ไม่น่ารักเหรอ
มันเป็นขนไง
ตัวนี้น่ารักกว่า
เอาแล้ว
แล้วก็มี ochichi
โอ้มีมีมีหันหันมีตัวอะไรบ้าง
มี
ระหว่าง
โอ้นี่มีเยอะเนอะ
secret มี secret หนึ่งตัว
นี่มีอ๋อมีมีเหมือนเหมือนเหมือนกัน
มี secret หนึ่งตัว
อ่า
แกะตัวนี้กันนะ
อยากได้ตัวไหนเอาเอาบอกก่อนน้ำอยากได้ตัวไหน
เอาตัวนี้นะ อืมตัวนี้
เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นไม่ค่ะพี่ก็จะได้สีขาว
ไหน เอาไปใกล้ได้สีขาวน้ำอยากได้สีอะไร
นี่
สีเทาอ่ะ
ค่ะ
เอาแล้วก็ตัวนี้อ่ะ
อร่อยมาก
ตัวนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาเอาทีทีละตัว
เอาเรียกตัวดีกว่า
ทีละตัวนะ จะละ
แป๊บเดียว
ก็น้ำหลับตาดิ เดี๋ยวไปเข้าดูการให้
เอา
นะ
ถ้าน้ำหลับตาเดี๋ยวไหมคะ
เอาแกะเลย
ฉีกเลย
จริงเลย
ฉีกเลย
ไม่เป็นใครต่อยนะ
เก็บไว้เลยเก็บไม่เป็น
หลับตา แกะให้ไหมยากลำบากนะ
ไม่ต้องฮือกล่องใครเขาฉีกแบบนั้นนะก็ได้เก็บกล่องไว้โชว์
น้องนั่นแหละหนูบอกแล้วหนู
ไม่ต้องรีบดิเอาใหม่เอา
กินไม่เป็น
ให้แม่ไปช่วยไหม
ไม่เป็นไม่
เอา
อุ้ย
ให้น้องไปดิ
มันไม่มีอะไรเลยดูการ์ดก่อนจุดการ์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 ด
เอาหลับตาหลับตา เอาการ์ดก้าวก้าวถือไว้ก้าวถือไว้พ่อขอดูก่อน เอออย่าบอกเอออย่าบอกเลยอย่าบอกขอดูขอดู ขอดูขอดูขอดูเอาเอาดูในกล้องดูในกล้อง ดูในกล้องดูในกล้องไหนอะ อย่าดังอย่าดังอย่าดังเอา เอาอย่าดังเอาน้ำฉีกเลยดูดูถุงก้อนดูถุงก้อนรีวิวถุงก้อน ไหนดูถุงก้อนไหนอะ
สวยมากค่ะ เป็นตัวหน้ากล่อง
เออ
เป็นตัวหน้ากล่อง
จริงๆนะ
เอาแกะเลย ฉีกเลยฉีกเลยว่าอย่างไรแล้ว
หนูหนูเพิ่งหนูเพิ่งดูไอ้ตัวเนี้ยไปเมื่อเช้าเอง
เออ หลับตาดิหลับตาดิ
ไม่ใช่นะ
เอ้ย
คาปิบาร่า
ได้ตัวไหน
บาร่า
ชื่ออะไร
คาปิบาร่า
คาปิบาร่า
รู้ได้ไง
ไม่ถ้าถ้าชื่อภาษาไทยอะนะแต่ว่า ภาษาจีนอ่านไม่ออก
ไหนตัวไหน
ได้ตัวนี้เอ้ยไม่ใช่
ตัวตรงกลางไม่ไม่ไม่ใช่ตัวที่น้ำอยากได้น้ำอยากได้ตัวซ้าย
แต่ว่าอันนี้มันเป็นคาปิบาร่า
ไหนขอดูขอดู ขอดู
ตอหลีได้นะคะ นายนายก็ดูหน่อยตอหลี
ไหนว่าขอดูหน่อย อุ้ยน่ารักอุ้ยตาเหล่จริงด้วย
ที่น้องนอนที่น้องลอยบน
น่ารัก
เฮ้ยตากระดุกกระดิกได้ด้วยเหรอ
กระดูกกระดี
ไหนดูดิ
นี่ไง
อ๋อแล้ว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 หัวมันนะดูดิ
การ์ดด้วยการ์ดนะ
ดูรอบๆที่มีอะไรบ้างรีวิวหน่อยดิ
มีแครอทบนหัว
ส้มส้มน้องส้ม
มันทำอะไรได้บ้างนี่ซื้อมาทำไมนี่
มันน่ารัก
ไหนดูหัวมันดูดูตามัน
ตามัน
ตามันตาเหล่ยังวะ
แล้วก็จะมีแปลนบล็อกมา
เอาตั้งไว้ก่อนตั้งเฉยไว้อันการ์ดมีการ์ดอะไรด้วย ดูการ์ดดิ
การ์ด
การ์ดเหมือนกันเลยนะนี่
มันเกิดอ๋อถ้าการ์ดเป็นตัวนี้ก็ตัวนี้เลยใช่ไหม
ก็จะได้ตัวนั้นไง
นี่เก็บไว้เลย
โอเคเอาตั้งไว้เอา
หลับตานะหลับตาเดี๋ยวไม่เข้าใจ
เอาเอาไม่ไม่สีฟ้าหลังหลังสุดหลังสุดหลังสุดเลย
จะเอาตัวนั้นเหรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวไหน
อันนี้ชื่ออะไร กล่องอะไรนี่
โอชิหรือเปล่า
โอชิโอชิ
ไอ้แม่แกให้เดี๋ยวเสียดายกล่องไว้โชว์
แม่แกะ
เดี๋ยว
ไหน
เอาอยากได้ตัวไหนวุ่นวายมาก
ไม่ไอ้ตรงกลางเหมือนกันเลย
เอา
เอาหนูอยากได้ตัวนี้เหมือนกัน
เอาตัวม่วงนะ
แต่ว่าแม่แม่แม่แกะอย่างเดียวเดี๋ยวน้องเปิดนะ
เอาเอา เอาแล้วนี่การ์ดการ์ดให้พี่ข้าวถือเหมือนเดิม
แม่ห้ามดูอ่ะการ์ด
เอาข้าวหยิบการ์ดไปก่อน
การ์ดการ์ดการ์ดไป
ให้หยิบการ์ดไปก่อนเลยข้าวอะไรลุ้นคนแรกเอาขอดูด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว เออน้ำหลับตาก่อนเอาขอดู อุ้ยสวยมากฟุ้งฟิ้ง
การ์ดสวยมาก
อ่านั่นนั่นนี่กัน
อ๋อ
อ๋อบาร์โค้ดอันนี้บาร์โค้ด
เดี๋ยวสแกนเดี๋ยวสแกนนะคะ
โอเคเก็บไว้แอบไว้ไว้ เอา
อุ้ยอยากแกะแล้วอ่ะ
เอาเอาพี่น้ำแกะ เดี๋ยวเลย ตัวนี้เท่าไหร่วะนี่
อ่าเดี๋ยวนะตัวนี้เท่าไหร่ตัวไหนนี่เหรอ
เจ็ดร้อยกว่า
อ๋อหกร้อยเก้าสิบ
อ้าว โอ้ยอยู่เหมือนตัวนั้นเลยไอ้เมื่อก่อนที่แม่เล่นอ่ะไอ้ที่เขาเลี้ยงอ่ะเฟอร์บี้เฟอร์บี้
เป็นน่ารักอ่ะ
ขอดูหน่อยอุ้ย
อ๋อน้องเท้าน้องขันได้
อืมตาเป็นประกายเลย สวยตัวนี้สวย
ได้ตัวไหน
แต่ตัวนี้สวยนะเพราะว่านะ
น้องได้ตัวที่เนี้ยลูกค้าที่
น้องได้ secret หรือเปล่าอ่ะ
สีแดง
ไม่ใช่ตัวนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
เออไม่รู้อ่ะ
น้องได้ secret
ไม่จะดูเรื่องนี่พ่อ
ใช่
ใช่
ไหนอ่ะ
หัวหมูอยู่ไหมนะ
โอ้น้องได้ตัวนี้น้อง
ไม่ใช่ secret secret มันเป็นยังไงอ่ะ
แต่ว่า
โอ้ได้ค่ะ
ซีเคมันจะไม่มีน่าสวยมากนะ
เอาปิดประตูก่อน ไม่อ่านชื่อมันดิอ่านชื่อมันดิ
ชื่อ
อ่านชื่อมันดิข้าปิดประตู
มันมีภาษาจีน
นี่ไงมาดูดิเหมือนไหมดูดูการ์ดดิข้ามาดูดิ เพื่อดู
เหมือนค่ะ
เหมือนกันค่ะ เหมือน
ไม่ใช่เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเช็ค
ใช่ secret มันมันเป็นสามพยางค์เอง
ไป
ไหนดูรีวิวตัวมันก่อนดูรีวิวตัวมันก่อนหน่อยขอดูดิ
ไปเลยนะ รีวิวตัวนะคะ มีหาง
พ่อ อุ้ยหางมันยืดได้ด้วยเหรอ แล้วก็ขามันเพราะไอ้ขามันหมุนได้เมื่อกี้
ไหนขอดู ขาหมุนได้
แขนก็หมุนได้
มือมันนะ
แขน
ไม่ใช่
ได้
ตามสวยมากเลยตามมัน
อืมตอนมันสวยมาก
มันมีป้ายด้วยเมื่อกี้
อุ๊ย
สวยอยู่
อะไรอ่ะโอ้เป็นแม่เหล็ก
อ๋อเป็นแม่เหล็ก
แม่เหล็ก
ค่ะ
ติดตรงไหนก็ได้เออสวยสวยสวย
อุ้ย
นี่นี่มันจะมีข้างหลังด้วยเป็นป้าย
ไปไป
เด็กไม่ได้มาได้มาให้น้องห้ามไม่ได้
มีป้ายแบรนด์เหมือนกัน
เอาเร็ว
อันนี้อันนี้แกะง่ายสุดมีที่ฉีก
เอาเป็นแม่เหล็กอืม
แป๊บยังไม่ห้อง
ของตกนะเดี๋ยว ได้มาสองตัวแล้ว
กล่องใหญ่สุดเดี๋ยวเดี๋ยวกี่บาทอันนี้กี่บาทไม่เดี๋ยว
น่ารักมาก
อ่าอยากอยากได้
เอาตัวก่อนตัวที่อยากได้ก่อน
เจ็ดร้อยกว่า
น้ำอยากได้แคท
เนี่ยได้ตัวไหน
นะ
ตัวที่หนึ่งพ่อรู้เลยสีม่วง
หนูอยากได้อันนี้หนู
อืม
คนสีม่วง
ไม่ชอบ
เอาปิดประตูดิ
ทุกตัวนะคะ
เอาปิดประตูดิ
เอาตัวไหนก็ได้นะเพราะว่ามันน่ารัก
อืมเอาเร็วเร็ว
แกแล้ว
เดี๋ยวเลยให้พี่ข้าวเอาการ์ดไป พี่ข้าวมันรู้ก่อนเพื่อน
แกไม่ออกเลย อุ๊ยออกแล้ว
ให้พี่ข้าวเอาการ์ดไปก่อนเลยข้าวเปิดให้น้องดิ
อืม
ให้พี่ข้าวเอาการ์ดไป ไหน
ขาดอ่ะ
ไม่เป็นไร เอาการ์ดออกไปก่อน
จะมีท่าไม้ถ้ามีรักเมียเมื่อใจเปิด
เอาการ์ดออกไป เอาไปเลย เอามาดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูการ์ดพี่ข้าวก่อนข้าวก่อนดูดิ
นี่นะคะ
ตัวอะไรนี่อะมองแมงอุ้ยการ์ดสวยมากอันนี้
ใช่ก็สวย
อืมการ์ดสวย โอเคเอาน้ำแกะ
อุ้ยพี่มีที่ขูดด้วยเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวนะขอดูก่อนว่าเป็นตัวไหน
ตัวนั้นไง
หนูขอดูก่อนว่าเป็นตัวไหน
ตัวนี้
ใช่
เอาขอดูแกะเลย
ไม่ใช่ตัวสี
ไปเลยนะ
พี่ข้าวสุ่มไหมวันนี้ว่าพาไปซื้อ เออโอเค
หนูขอสุ่ม
ให้น้องไอพี่ข้าวก่อนพี่ข้าวยังไม่ซื้อเลย
ถ้าไม่ออก
เอากล่องไหนเอาเอากล่องไหนกล่องนี้นี่พ่อน่ารัก เนาะ
ขอดูอ่ะ
เอาเป็นตัวน่ารักกว่า
มันไม่ออก
แกะ
แกะให้ไหม
ไม่ออก
แกะให้แล้วก็แกะไม่ได้
ให้พี่ข้าวช่วยพี่ข้าวช่วย
ไม่ใกล้
เอาพาพี่ข้าวไปซื้อวันนี้พี่ข้าวเอาแบบนี้
จริงเหรอน่ารักใช่ไหม
อืมข้าวอยากเอาเป็นตัว
เพลงว่าไม่น่าปิด
เอา
แม่ได้ตัวนี้
เอาตั้งก่อนไม่ได้ ตั้งเลยเออเอา
โอ้ยเร็ว
เห็นแล้วแกออกมาเลย
เร็ว
ไม่ใช่สีที่น้ำอยากได้ใช่ไหม
อุ้ยสวยไหม เหมือนกันเลยตาเบลอุ้ยตาสีม่วงเลย
ตาสวยตาสวย
ขอดูตาดิทำไมมันเศร้าอ่ะตัวนี้ <laughs> ขอดูดิ
โอ้ยเป็นตัวรองตัวรองไอ้
หันหน้ามาดิ หันหน้ามันเศร้าจังวะ
มันหนูจะร้องไห้ทุกวันนะ
ข้าไปจุ่มกล่องนี้เลย
เฮ้ยตัวนี้มันเศร้า นี่มันมีอะไรด้วยนี่
มีผ้าพันคอ
อันนี้เป็นแม่เหล็กไหม
นี่นี่นี่ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่
หนูเอาตัวนี้เพราะว่ามันมีแม่เหล็ก
หมุนแขนได้ เออข้าวซื้อตัวนั้นอ่ะเพราะว่าน่าสุ่มที่ น้ำขอดูดิ
เก็บการ์ดไว้
ไหนขอดูดิ
การเดี๋ยวนะการมีที่ขูดหนูขอขูดก่อน
ไหนขอรีวิวหน่อยตัวนั้นคือตัวอะไรนี่
การมีที่ขูด
คือเป็น
ของกล่องไหน
กัน
ไม่รู้กล่องกล่องนี้
ไหนตัวไหนได้ตัวไหน
ใช่ไหม
นอน
ได้ตัวนี้ค่ะ
เสียมตานะขอดูดิ
การมีที่ขูดหนูขูดนะพ่อนะ
ขอดูรอบๆขอดูตาให้เพื่อนเพื่อนดูด้วย แขนมือ
แขนมือก็ขยับได้เหมือนกัน
เออเดี๋ยวอยู่อยู่นี่เออ
แล้วก็มีผ้าพันคอสามารถถอด
โอ้สวยอยู่ เอาพี่ข้าวรีวิวสีเขียวหน่อย
ถอดแล้วก็ใส่ พี่ข้าวรีวิวสีเขียวหน่อย
ข้าวขอดูสีเขียวหน่อยลูก
พี่ข้าว
ขอดูสีเขียวหน่อยเอาน้ำรีวิวเอง
อันไหนสีเขียวอันนี้เหรอ
ตัวสีเขียวเนี่ยอ่ะขอดูหน่อย
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ดูสิตรงนี้มันก็จะยืดได้
พรุ่งนี้พี่ข้าวไปสุ่มด้วย มีฮะอ่า
พี่ก็สุ่มกล่องนี้ใช่ไหม
อืมพรุ่งนี้พี่ข้าวผมสีส้มโอ้หางมันดึงแล้วก็ดึงกลับไปได้ไหม
แต่หนูชอบตัวนี้
มันดึงกลับเอง
มันมันหมูอะมันมันหมูอะเออ
กลับเอง
ด้วยสีน้ำตาล
แล้วก็หน้าก็หน้ามันขอดูตามันพ่อชอบตามัน พ่อชอบตา
ที่น่ารัก
อืมโอเคอันนั้นไหนไหนตัวไหนตัวแรกที่หนูอยากได้ตัวที่ limited ที่
นี่ตัวนี้
ตาขยับได้ไหมขอดูตามัน
เขาไม่ผลิตแล้ว
ดึงดึงเออไม่ผลิตแล้วตัวสุดท้ายพอดีเราไป
หนู หนูชอบ
อืมไหนได้สามตัวชูที่จะเดี๋ยวคลิปคลิปมันยาวอ่าพี่ก้าวถือตัวนึง
ชาชาดียาชา
ตอนนี้ถือ
ช่วยถือหน่อยค่ะ
อืม
ขอติดขอติด
หนูขอ
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเจ็บ โอเคคุ้มไหมครับวันนี้
คุ้มมากค่ะ
ไม่คุ้ม
สนุกไหม
สนุกมากค่ะเพราะไม่
คุ้ม
อ๋อ
เจอฟรี
ค่ะเพราะหนูได้เงินฟรี
โอเคเจอกันคลิปต่อไปนะวันนี้พอพอเท่านี้นะ
แม่เหล็กนะคะ
อ๋อบ๊ายบายฝากอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ
พรุ่งนี้มาสุ่มกันต่อเพราะได้ตัวอะไรนะบ๊ายบาย
เก็บการ์ดไว้ได้ไหม
ต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำถือ
การ์ดเป็นหนึ่งแล้วการ์ดการ์ด